เท่าไร ยังไม่เท่าฉันช้ำใจ รักจากไปทิ้งให้ระทม
ยังอยู่บ้านใช่ไหม
อ๋อไม่ไอ้นี่มันค้างอยู่
อ๋อมันค้างอยู่
ลายมันค้างที่บอกว่าตำแหน่งที่อยู่ที่บ้าน มันค้างกด
หาเนี่ยเอาไปเผยแพร่ด้วย ที่เว็บกรม
ไปนาน
เลยต้องระวังนะด้วย
แล้วมะเขือเทศอย่าไปนานล่ะ เป็นโรค
ฮะ
จีนทะเลาะกับอเมริกา
นี่ไง
เราจะโดน
เข้าเด็กล่าในวันอังคารเนี่ย120,000
ถ้าจกไก่นี่โดนแน่
คล้ายตาหวาน
เออซูมซูมส้มตำเลย
ตอนหนูเข้ามากรุงเทพครั้งแรกอ่ะหนูเรียกปลาเห็ดทั้งห้องหัวเราะหนูหมดเลย
บ้านอยู่ไหน
ไม่บอกไม่บอก
เออ
บ้านหนูไปหาเขาบอกว่าไม่มีกลับไปกี่รอบ
บางทีไปเรื่อย
บ้านหนูเรียกอะไรนะผักบุ้งอ่ะของซุปเปอร์เลย
ไอ้ใบลุ่งใบเลื่อยนี่ยังเรียกว่ายังทางอีสานเราเรียกผักชีใบเลื่อย
ขายอะไรบ้างเนี่ย กาแฟ
กาแฟอย่างเดียว
จนเลือนดังไหลหลังเป็นวัง แม่สาวจะวอนอ้อนน้ำคำ จนสูงลอยลอยต่ำสายันเย็นยัน แม้ใครได้ไปเที่ยวพลันลงมาในเมือง เหนือ
เรารู้จักเขาแล้ว เราไปไหนกันเรา ไอเดียเรา เป็นผม
น้องเหยียดขาตรงเลยเหยียดตรง ถ่ายรูปด้วยนะ
เรื่องเรียก อ๋อ
เพราะว่าไม่รู้ทำไมมันมี ลืมนั้น แม้นใครได้ไปเที่ยวพลันหลงมั่นในเมืองเหนือเออ
เพลงต่อไปนะคะ